สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเกม Line Ranger นะวันนี้ก็ จะมารีวิวด่านเดิมด่านเดิมนะ วันนี้จะผ่านได้ได้นะว่าจะยังไงฮะ โอเค เอาไปครับ โอเคฮะ โอ้ เดี๋ยวเราไปแล้ว Let's go ไปได้ละ จัดกลุ่มใหม่เนี่ยนี่มันโอ้โหชาพเจ้าจริง ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเรียกไอ เอ ที สามสอง ดี ได้หรือยังนะ เพราะเพิ่งอัปเกรดแร่ธาตุใหม่แล้วก็จะ โบยกดผิดเออไม่เป็นไรฮะ กลับจะได้ด่านนี้ด้วยเหมือนกัน หนูมูสุนะคะฉันอยากได้แก โอเคแล้วเราจะสุ่มแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะว่าเราจะได้หรือไม่ได้นะ ใช่คนนี้ เอ๊ะ go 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 Buster เอาโอเคมาสเตอร์ไปแล้ว โอ้โห แก แล้วก็จะนะดูไปแล้วดู step เดิมแล้ว เราต้องใช้ step เดิมเท่านั้นนะ จารานิโม กลับบ้านเกิดไปสักเถอะจะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ แต่เทพอมตะ ไม่แพ้ได้เลยวะ แพ้ได้เลย ไอ้ยี่ไปช่วยไม่ได้แล้วเดี๋ยวเอาใหม่ละเดี๋ยวเริ่มใหม่นะ บอทนะ กลัวตายแล้ว จะต้องเริ่มใหม่นะ แล้วเราปั๊มเงินได้นะ แปดหกไป เฮ้ย อีจ้า อุ้ยแสนละ โอ้โห อย่างนี้ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยว ดับเบิลนะ วู้ฮู้ เราชนะแน่นอน โอ้บาตาค่าจะตายแล้ว โอ้ยไปแล้วเฮงเจีย เอาแซน ฉีดบาตาค่าไปเยอะๆนะ โอ้บาตาค่าเสกเพลินไปเปล่า โอ้เสกบาตาค่าเพลินไปนะ เออลดเสียงหน่อยเราไม่ได้ยินกันนะ อาคิดก็ยากอยู่การมัวแต่ดูการ์ตูนนะเอ๊ะแล้วก็กดบาตาค่าไปรั่วโอเค อะไรเนี่ยกดไม่ทันยังไม่ทันที่สุ่มเลยมีแค่บัวเองอะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย see you yesterday นะ